ครับ สวัสดีครับ วันนี้พามาชมรถ D-Max สี่ ประตูสภาพซุปเปอร์ของซุปเปอร์นางฟ้าอีกทีนะครับ คันนี้สวยงามมากๆครับ เป็น D-Max Cab โฟร์ SLX สองจุดห้า Common Rail นะครับ ปี ศูนย์ห้า นะครับ รถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สวยสุดๆครับ คันนี้น็อตไม่มีขยับสักตัวนะครับ สีเดิมโรงงานทั้งคันนะครับ ไม่เคยเคลียร์สีสักชิ้นนะครับ คัสซีเงางามทั้งเส้นจากโรงงานครับ ไม่เคยผ่านการพ่นกันสนิมนะครับ รถสวยมากๆครับ การันตีความสวยหนึ่งในหมื่นคันครับคันนี้ สวยทุกจุดสวยเดิมทุกอนูครับคันนี้ ยางใหม่สี่เส้นเลยนะครับ มิชลินใหม่สี่เส้นเลยนะครับ ภาษีปีหกเจ็ดครับ ใช้งานยาวๆครับรถคันนี้ สวยไร้ที่ติครับคันนี้ ไม่มีอะไรให้ติเลย สวยงามมากครับ สวยงามสุดๆเลย สภาพหนึ่งในหมื่นคันเลยครับ การันตีครับ รถทั้งคันมีริ้วรอยอยู่ประมาณ สามสี่ ขีดครับ คือตรงนี้ครับ น่าจะสุนัขตะกุยครับ เจ้าของเลยเอาสีแต้มๆไว้ครับ ที่เหลือบอกเลยเดิมโรงงานทุกจุดทุกอนูครับ รถสวยมากๆครับคันนี้ การันตีหนึ่งในหมื่นคันครับ อย่างที่ผมรีวิวไป รถคันนี้วิ่ง หนึ่งแสนเก้าหมื่น กิโลครับ สวยมากครับ คันนี้ล้างคาแคงเดียวครับ แล้วก็ผมถ่ายลงขายเลย หัวเกียร์สวยๆครับ ภายในสะอาดมาก นี่ครับ คัสซีสวยเงางามทั้งเส้นครับ สวยเดิมทุกจุดทุกอนูครับ ยางมิชลินใหม่ๆเลยครับ สี่เส้น เดี๋ยวรีวิวตอนติดเครื่องยนต์ให้ชมนะครับ รีวิวตอนติดเครื่องยนต์ต่อนะครับ Isuzu D-Max Cab โฟร์ สองจุดห้า SLX เอ บี เอส ครับ เครื่อง Common Rail นะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กิโลครับ ติดแล้วนะครับ เครื่องยนต์นิ่มๆครับ จบจบล้านเปอร์เซ็นต์ครับ เข้าสู่ตลอดครับ ไม่เคยผ่านการรื้อเปิดแกะใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ แห้งๆครับ ใสๆเลยครับ เครื่องยนต์ดีมากๆครับคันนี้จบๆล้านเปอร์เซ็นต์พร้อมใช้งานได้ทันทีครับ เดินทางไกลๆหายห่วงแน่นอน ติดให้ชมอีกรอบนะครับ ดับแล้วนะครับ ติดแล้วนะ นิ่มๆเลยครับ นิ่มๆเลยจบๆเลย ครับสำหรับ D-Max Cab โฟร์ SLX สองจุดห้า Common Rail ปี ศูนย์ห้า คันนี้นะครับ รถสวยซุปเปอร์ของซุปเปอร์นางฟ้านะครับ ผมขอตั้งราคาไว้ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ย้ำนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท คุณได้รถสภาพสวยๆ สภาพน้องๆ ป้ายแดง ที่สวยพร้อมใช้กันยาวๆ ไปใช้ได้เลยนะครับ สนใจดูรถนครปฐมนะครับอำเภอดอนตูมนะครับ เบอร์โทรและรายละเอียดตัวรถผมจะลงรายละเอียดไว้ในคลิปนะครับ แอดไลน์ขอรูปเพิ่มเติมได้เลยครับ รูปถ่ายไว้เยอะมาก สนใจรีบๆเลยนะครับ คันนี้ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทครับ รถจบล้านเปอร์เซ็นต์ครับ รับประกันความสวยหนึ่งในหมื่นคันการันตีครับผม ขอบคุณครับ